ขียนหนังสือก็เด็กน้อยเขียนจังไสก็จังซั่นเนาะ
ฮะ
เด็กน้อยเขียนแบบใดก็เขียนแบบเด็กน้อยเลยบัดนี้
เด็กน้อยยังเขียน ฝัน
กุมารทองนี่
เขียนเลขให้แล้ว
เขียนคือเด็กน้อยเขียน คือเขียนเลยข้างอันนั้นนี่
ฝันบ่
คือลุบมือหรือบ่ฝันแล้วเอากับกุมารทองมาเขียนหนังสือคือเด็กน้อย
กุมารน่ะ
เออ
กุมารมาฝันเอ้ยบ่ได้ฝันมาเขียนให้เห็นนะติ
เขียนใส่ใส่ไว้
นั่นข้างเตียง
เขียนในทางเตียง
เขียนคือเด็กน้อยเขียนต้น เลขหนึ่งเพิ่นบ่มีหัวมีหางดอกสี่จีได้คือเสาไฟฟ้า
<laughs>
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เฮ็ดหยัง
โอ้ยจี้เขาใส่กับ
กี้เขา
เออจี้เขาจี้
กี้เขากี้จังได๋น่ะ
สิใส่กับ
ฮะ
ห่างหนู
โอ้โห
หนูมาหลาย กัดเสื้อผ้าหมดแล้ว
โอ้ย กี้เขากี้นั่นคือดำหมดแท้น่ะ หรือสิกินเขากี้ดำซั่นบ่ <laughs> กี้เขากี้ห่างกับ ดักหนู นั่งตากแดดน้อยเนาะ เพิ่นเตาอันนี้หยังเตากาน้ำเตี่ย
ผมแล้ว
กาน้ำมื้อนึงกินมื้อโทษกาแฟตัวนั้นน่ะ
แก่ที่
โอ้กินมื้อละจากซองน่ะกาแฟนั่นน่ะ
สี่สองสาม
มื้อละสามซอง
สามสี่
โอ้ย
โอ้ย
กินคักแท้กาแฟนั่น มื้อนี้กินมื้อละสามซองสี่ซอง
โอ้เขียนหนังสือก็เด็กน้อยเขียนจังไสก็จังซั่นเนาะ
ฮะ
เด็กน้อยเขียนแบบใดก็เขียนแบบเด็กน้อยเลยบัดนี้
เด็กน้อยยังเขียน ฝัน
กุมารทองนี่
เขียนเลขให้แล้ว
เขียนคือเด็กน้อยเขียน คือเขียนเลยข้างอันนั้นนี่
ฝันบ่
คือลุบมือหรือบ่ฝันแล้วเอากับกุมารทองมาเขียนหนังสือคือเด็กน้อย
กุมารน่ะ
เออ
กุมารมาฝันเอ้ยบ่ได้ฝันมาเขียนให้เห็นนะติ
เขียนใส่ใส่ไว้
นั่นข้างเตียง
เขียนในทางเตียง
เขียนคือเด็กน้อยเขียนต้น เลขหนึ่งเพิ่นบ่มีหัวมีหางดอกสี่จีได้คือเสาไฟฟ้าแข้งแรงงางอยู่ยังว่าอ้าวมันได้หน่อยเขียนเขียนที่เนาะ
อืม
นี่ได้หัวเราะอยู่ว่าผู้เดียวแม่
กุมารซื้อหยังเหรอ
กุมารทอง
กุมารทอง นั่นล่ะซื้อหยัง
เออกินมาได้ดอกมังละ
เนี่ย ฮะ
ก็คือกุมารทองล่ะ
ซื้อกุมารทองเด้
เออ
ไม่ซื้อเด้
นั่นโอ้ยเนี่ยมักจน
เฮ้ย โอ้ได้แล้วได้แล้วแล้วมักเพิ่นนะมื้อละสามซองเหรอ มื้อละสามซองเบิดพอดีเพิ่นนะ
หมดละติ
เบิดพอดี พุ่นได้กาแฟมาฝากแล้ว
อยู่น้ำบัก บิดให้ห่อหนึง
ครับ
ถ้วยกาแฟ
ปู่ฤาษี
ครับเบิดกาแฟมาพอดีครับ
พอได้อยู่ได้กินเนาะพอได้นั่ง
มื้อละสามซองเหมือนแล้วว่า
สามซองตัวผู้เฒ่าเนาะ
มือ ละสองคนมือลังเตี้ยมือละหกซอง หนูต้องเศร้าของเด่น
กินซ้ำกินน้ำได้ตัวนี้
ยัง
หมึกวิทย์เอาไปให้พวกมันนั่นแล้ว
นี่เหรอตัวเลขบ่
ยังนะยังนะ
เลขเอาน้ำกุมารทองเขียนหนังสือจังได้หน่อยเขียน
ฮะ ใส่
หัวหางกับบ่ต้นนี่กัน
เขียนทางไหน
หลวงพ่อแกะเหลือทั้งดงขึ้นมาอีกนี่
นึกว่าแกใส่
ใช่ นี่ดี หลวงพ่อสวิน
กุมารมาเขียนให้เห็นแล้วบ่พอ
อ๋อไปเขียนเอาน้ำมันนั่นละ
ใส่เพิ่นเขียนใส่ไป ฮะ นี่นะ
นี่954
อันนี้กุมารเขียนบ่นะ
นี่กุมารเขียน
โอ้มันคืออ่านยากบางอย่างแต่ละบาทที่นี่
เขียนอีหยังนะก็เขียนจังซั่นเนาะเห็นบ่
อันนี้ที่ว่าเป็นเลขหากับโมเมน198นี่สองเดียวเพิ่นเขียนนี่สองเดียว
กุมารเขียนเองบ่
สี่ 498นี่ เนาะ นั่นละ
ใช่
มันละอันนั้นละนั่นคือกันละนั่น มันเลขสี่นี่มันจะเป็นเลขหนึ่ง เนี่ยบัดมันมามีติดหน่อยๆเป็นหางพ่นน้อยเดียวนี่ติดเทียมกันที่ละนี่
เก้าอย่างนั้นเก้าอย่างนี้
954
954อันนั้นนั่นเด้
อันนี้198
1198
498อันนี้498
อัน1498อัน1498
ละ
198
ละ
แล้วก็95 954อ๋อ
954นะ
อันใส่ว่าที่ว่ากุมารน่ะเขียนให้อยู่ใส่ หาผมไปเบิ่งได้บ่
อันเดียวกันนี่แหละฮะก็พอเป็นมันวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มาเลขห้าแท้แท้ว่า
กุมารน่ะ
โอ้ย
คือบ่ชัดแต่เนาะบัดทีนี้ เดี๋ยวขึ้นให้เมืองใหม่เด้อพี่น้อง
อันนี้ผู้ใดเป็นคนเขียน
เพื่อนให้เขียนเอง
อ๋อ
หลอกเอา
ลอก
ตอนนั้นเขียนไว้
เอาที่กุมารเพิ่นเขียนให้นั่นบ่
เขียนไว้ไปแบบเดียวกันมันนี่ก็คือกันนั่นนี่วนไว้นี่
เฮ้
นี่วนไว้นี่ นี่ก็498นี่ อันนี้198คือกันนี่ก็อันนี้954นี่
198
ว่ามันคือเลขหนึ่งมันก็ว่าผัดมีหางพ่นก็อันนี้ขึ้นไปพ่นติดกันนั่นนี่ เขียนแม่
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน นี่บ่ ไปไง นี่นะครับผมผู้ใหญ่ตองแล้วว่า ครับกุมารนะครับกุมารมาเขียนให้ครับอยู่ ครับอยู่เตียงนะครับเนาะนี่ครับพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ลองเบิ่งนะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับเราเขียนให้ว่ากุมารมาเขียนให้ครับนี่ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดครับแต่ว่าเราก็มาแปลได้ตัวเราแปลได้198นะครับ198กับเนี่ยแหละ954ว่าครับ กับ498นะครับเนาะ นะครับ เป็นกุมารมาเขียนไว้ข้างเตียงพะนะพี่น้อง
โอ้เขาเต็มๆครับที่จุดขออยู่ที่กระท่อมโอ้อยู่ศาลนั่นเนี่ย ครับมื้อนี้สิจุดอยู่ไสครับมื้อนี้ เอาไปในป่า ครับพี่น้องเด้อมื้อนี้นะครับปู่ฤาษีเพิ่นว่าเพิ่นสิพาเข้าไปในป่า
ไปซี่ให้เบิ่งเนี่ยที่กุมารเขียนให้น่ะไปซี่ให้เบิ่งเนี่ย
มันลบหมดแล้ววะ
นะ เอ๊ะ
โอ้ยลบหมดแล้วนี่
เอ๊ะ
นี่ ลบหมดแล้ว
ตัวไหน
หัว ลบเลยจ้ะ โอ้ย
นี่บ่
นี่ละนี่ละอันเดียวกันนั่นละ
ติพญาตินี่บ่อันนี้อย่างไรเป็นหนึ่งบ่ เพิ่นเขียนกลับหลังดิน่ะ
มันหนึ่งนั่นละ
หนึ่งอันนี้คือเป็นหัวกลับขึ้นสิ
ก็จังว่ามันเลยเขียนอันที่นี่ว่าตีมาเป็นเก่า นี่เลยตีเป็นเก่า
ครับ อันนี้เด้
มันไม่แปด
นี่เป็นแปด ทั้งนี้ล่ะอันนี้หกบ่เนี่ย
มันลึกมันอันนี้ มันมีหก
690บ่หรือจังได
สี่ตัวนี้สี่
ฮะ
ตัวนี้สี่
สี่ติ
มันไปเป็นอย่างยังเป็นเลขอันนั้นไปกัน คือยังขึ้นไปเป็นเลขหกไปเลย
เพิ่นมาเขียนให้จังได๋บอกให้ผมฟังก่อนเนี่ย ไอ้กุมารน่ะ ฮะ
นั่งเอาอยู่นี่
นั่งเอา
ก็กุมาร
กับกุมาร
เป็นดอกมงดอกไม้ก็มานั่งเอาอยู่นี่
อ๋อ
เดี๋ยวมิดๆนั่น
เป็นมาเอาผู้เดียว เป็นกุมาร มาเขียนให้แล้วบ่
อันนี้ไปเอาอยู่โพ้นหันนี่
เถ
มันจะได้จูดเอาอีกหลายตัว
โอ้ คืออันนี้ตัวเลขนี่เอาคนละหม่อง
คนละหม่อง อันนี้เอาอยู่นี่
ครับ
อันหนึงนี่บ่มีหัวแล้วเป็นเสามาซื่อๆได้นี่
หืม
ต่อเติมให้ซื่อๆได้นี่
เออ
นี่ตัวหนึ่งมันสี่เจเดยังเลงเงงอยู่
อืม
คือได้น้อยเขียนนี่
มีนี่บ่1 1 198 198 498 5เอ้ย954
954นะ
954มา เป็นกุมารพ่อมาขอเอาขอเพิ่นจังได
มันล่ะ
มันนั่งขออยู่เตียงนี่บ่
นั่งขอเตียงนี่เมื่อหลังเขาไปพุ่นเมื่อวันพระนั่นเขาพุ่น
มื้อวันพระ
เมื่อวันพระเขาไปพุ่น
อ๋อ
ได้หนึ่งอัน
นี่ครับ
ที่เก่า
4 4 498 กับ198นี่ก็954
อันนี้มันฝันดอกที่เอาที่ดอก
อ๋อ ครับ
หมัก498
พระยายตองมานั่งขอเฮ็ดพิธีขอกับกุมารอยู่เตียงนี่เห็นบ่
เฮ็ดกับกุมารนี่นี่
อ๋อนี่เพิ่น
หวานซื้อหยังไม่กินดีๆอย่างดีบ่ละ
เพิ่นก็มาเขียนให้อยู่ข้างเตียง
ตัวใดมั้งครับพ่อตอง เห็นครับเด้อนะครับ ตัวเลขของปู่ฤาษีนะครับ 41บ่ครับนี่41ตัวไหนล่ะคือจัง
ลงมานี้
ครับผม498 198
อันนี้ฝันเราดิ
954อ๋อครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยว ฤาษีนะครับเพิ่นสิพาเขาไปขอโชคอยู่ที่ปราสาทเนาะนะครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องมือเตรียมอันดอกไม้ธูปเทียนก่อนให้เขาไป
เฮ้ยตายกับมา
เฮ้ย
กูเห็นไม่ยิ่งย่างอยู่ที่
บ่
นี่บ้านผม ต้นไม้ บ้านตอนนี้เป็นฤาษี วันนี้สิพาพี่พาน้องนะครับผมมา เดี๋ยวมาตัวเลขน้ำฤาษีผมเนาะ